ลำโพงบลูทูธขนาดพกพาราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพันของ Orashare รุ่น บี เอส ศูนย์ แปด Plus รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นนี้มาพร้อมกับ Dynamic Super Bass Boost Dual Drive ขนาดกำลังขับ ยี่สิบ วัตต์ ด้านหน้าจะมีลำโพงมาให้อยู่ สอง ดอก แล้วก็ที่ด้านข้างทั้ง สอง ด้านนะครับเขาก็จะมีซับเบสมาให้ แล้วก็ตรงบริเวณซับเบสนะครับเขาก็จะมีไฟ อาร์ จี บี รอบๆมาให้ ซึ่งไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับเขาก็จะเปลี่ยนสีไปตามจังหวะของเสียงเพลง เพิ่มอรรถรสแล้วก็บรรยากาศในการใช้งานครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ ที่ด้านบนเขาก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มควบคุมเกี่ยวกับไฟ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเล่นหยุดเพลง ปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมด แล้วก็ปุ่มปิดเปิดนะครับ ที่ด้านหลังเขาก็จะมีรูช่องต่างๆมาให้ตามนี้เลยนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันที่สองก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นพอร์ตชาร์จนะ รุ่นนี้สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ในการเล่นเพลงก็ได้นะครับ ถ้าแฟลชไดรฟ์มีเพลง แล้วก็เสียบ Memory Card นะครับในการเล่นเพลง เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะ อันนี้จะเป็น Micro เอส ดี card ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า สามารถเอาไปเปิดเล่นตอนช่วงสงกรานต์ก็ได้นะครับ
I feel the first drops of rain.